ถ้าคุณมีปัญหาผมร่วงผมบางนะครับแล้วคุณเปลี่ยนพวกแชมพูยาสระผมมาเท่าไหร่ก็ไม่หาย แสดงว่าปัญหาผมร่วงผมบางเนี่ยมันไม่ได้เกิดจากเส้นผมภายนอกแล้ว เพราะว่าจริงๆเนี่ยพวก hair care อย่างเช่นยาสระผม conditioner แชมพูต่างๆ พวกนี้มันจะแค่ช่วยภายนอกเส้นผมนะครับแต่ถ้าคุณเปลี่ยนแล้วคุณยังคงมีปัญหาผมร่วงผมบางอยู่ แสดงว่ามันเกิดมาจากที่รากผมของคุณครับรากผมคือตัวที่ทำหน้าที่ผลิตเส้นผมครับแสดงว่ารากผมเนี่ยมันไม่แข็งแรงเส้นผมที่ออกมาก็เลยลีบเส้นเล็กแล้วก็ดูบางนะครับเพราะฉะนั้นคุณต้องแก้จากต้นเหตุที่ถูกต้องนะครับทีนี้มันแบ่งวิธีการแก้ได้เป็น สอง ประเภทครับก็คือแบบแรกคือการกินแบบ สอง คือการทานะฮะผมพอพูดถึงการทาก่อนแล้วกันการทาเนี่ยจะใช้เป็นพวกยาอย่างเช่น minoxidil หรือว่าพวกเซรั่มหรือว่าพวก hair tonic นะฮะพวกเนี้ยเมื่อทาแล้วทิ้งไว้ข้ามคืนเนี่ยมันก็จะช่วยทำให้ตัวยาตัวโทนิกเนี่ยตัวบำรุงเนี่ยซึมเข้าไปใต้หนังศีรษะครับแล้วมันก็จะไปบำรุงรากผมทำให้การสร้างเส้นผมของคุณเนี่ยแข็งแรงขึ้น อย่างตัวนี้นะครับก็เป็น hair tonic ของ Ideal H ที่ผมเนี่ยใช้อยู่เมื่อฉีดลงบนหนังศีรษะเนี่ยนะครับมันก็จะช่วยบำรุงให้รากผมเนี่ยแข็งแรงขึ้น ภายในเนี่ยประกอบไปด้วยสารอย่างเช่นไบแคปพิลนะครับเป็นตัวที่ได้รางวัลที่แฮมเบิร์กจากประเทศเยอรมนีนะครับเป็นรางวัลชนะเลิศอันดับหนึ่งเลย ก็จะช่วยยืดระยะ anagen นะครับหรือว่าเป็นระยะที่ทำให้ผมเนี่ยงอกได้นานขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นเพื่อนๆเนี่ยจะมีผมที่อยู่ในช่วงเติบโตเนี่ยยาวนานขึ้นครับแล้วก็มีสารไบโอ ซี ที พี ห้าร้อย ตัวเนี้ยเป็นตัวที่ช่วยเพิ่ม growth factor นะครับช่วยจำลองสภาพการเจริญเติบโตของเส้นผมทำให้รากผมเนี่ยสร้างผมได้ดีขึ้น แล้วก็มีสารสกัดหญ้าหางม้านะครับที่ประกอบไปด้วยซิลิก้าก็จะช่วยเพิ่ม blood flow หรือว่าเลือดมาไหลเวียนนะครับช่วยเพิ่มสารอาหารมาเลี้ยงรากผมมากขึ้นนะครับตัวเนี้ยจากที่ใช้นะครับคุณแม่ของแฟนเนี่ยเขาไม่ชอบกินอาหารเสริมไงเขาใช้ตัวนี้ผมหนาขึ้นภายในประมาณ สอง เดือนนะครับไปเจอเพื่อนๆญาติๆก็เขาก็ทักกันว่าผมหนาขึ้นมากมาวิธีที่ สอง การกินวิตามินนะครับก็คือวิตามินผมของ Ideal H นะครับตัวนี้ก็เป็นตัวที่ผมเนี่ยก็ทานอยู่แล้วคนในครอบครัวก็กินอยู่นะครับก็ผมหนาขึ้นนะครับภายในนี้มันประกอบไปด้วยกรดอะมิโนอย่างเช่น L-lysine cysteine แล้วก็เมไทโอนีนนะครับแล้วก็ยังมีพวกวิตามิน B รวมอย่างเช่นพวกไบโอตินแร่ธาตุอย่างเช่น zinc หรือว่าสังกะสีนะครับแล้วก็แร่ธาตุทองแดง พวกธาตุเหล็ก พวกนี้ก็จะช่วยบำรุงให้ผมเนี่ยมันหนาขึ้นการสร้างเส้นผมเนี่ยเส้นใหญ่ขึ้นอ้วนขึ้นนะครับก็ดูจากรีวิวที่ขึ้นตรงนี้ได้เลยนะครับก็คือกินแล้วเนี่ยก็เห็นผลกันมากขึ้นนะครับก็อยากแนะนำเลยสำหรับใครที่มีปัญหาผมร่วงผมบางเนี่ยคุณจัดเซตสามไปเลย ทั้งกินภายในและทาภายนอกเนี่ยมันก็จะช่วยบำรุงให้รากผมเนี่ยแข็งแรง แล้วการสร้างเส้นผมเนี่ยมันจะหนาดกดำแล้วก็ดีขึ้นนะครับสำหรับเซตสามนะครับก็ราคาอยู่ที่ สองพันห้าร้อยเก้าสิบ นะครับผมแนะนำเลยซื้อเป็นเซตสามไปเลยนะครับแต่ว่าถ้าเกิดว่าใครอยากได้เซตเล็กลงมาหน่อยนะครับก็วิตามินแพ็คคู่เนี่ยอยู่ที่ หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบ แล้วก็โทนิกเนี่ยอยู่ที่ เก้าร้อยเก้าสิบ ต่อขวดนะครับก็สนใจก็ add ไลน์ แอท KruWoody หรือว่าทัก inbox มาได้เลยนะครับเดี๋ยวมีทีมแอดมินเนี่ยดูแลให้คำปรึกษาให้ครับโอเคแล้วเดี๋ยวเจอกันในคลิปหน้านะครับเดี๋ยวผมจะเอาเรื่องเกี่ยวกับพวกการดูแลเส้นผมเรื่องวิธีการแก้ปัญหาผมร่วงผมบางต่างๆนะครับมาเล่าให้เพื่อนๆฟังอีกนะครับแล้วเดี๋ยวเจอกันครับสวัสดีครับ